อ่ะแมวเหมียวแมวเหมียวทำอะไรกันเนี่ย แมวเหมียวยืนสะนึงตึงตัง จะเดินหรือจะหยุดหรือจะฟัง จะนั่งหรือจะนอน <laughs> เดินมาเล่นกันตรงนี้ครับแมวเหมียว อ๋อแมวเหมียววิ่งมากันใหญ่แล้ว วิ่งมาปีนต้นไม้ต้นใหญ่อ้าเอาปีนป่ายกันใหญ่แล้ว ปีนต้นไม้ใหญ่แล้วมีใครบ้างอะ บุญนำชัยบุญชู บุญชอบบุญชัย ศรีสุดาบุญทอง บุญเรือง อันนี้บุญทวี มีใครมาอีกครับมีใครมาอีกแล้วเหมียว มาดูหน้าดูตาหน่อยเร็ว <laughs> เดินมากันทางนี้ เดินมาทางนี้ เหมียวเหมียวเดินมาทางนี้ ยืนมองอะไร จินตลา บุญเรืองทองเล็ก บุญทอง ศรีสุดาโอ้ยมาทำอะไรกันเดี๋ยวนี้ อยู่ตรงนี้กันเต็มเลยมาไหว้พระเหรอ มาไหว้พระปรินิพพานกันครับ ครับขอนำภาพความสุขสนุกของน้องๆเหมียวนี้ส่งถึงยัง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอความสุขจงมีแด่ทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุข ทั่วกันทุกคนสาธุ อาทองเล็ก ทองเล็กมา <laughs> ทองเล็กก็เดินมากับเขาด้วยเออทองเล็กก็มา ทองเล็กทองขาว ทองอ่อน โอ้ยมากันหลากหลายมากหน้าหลายตา อยู่กันตรงนี้สนุกสุขดี เมียวเมียวโป่งชัยครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ที่นี้เนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันสาธุ